บาตรแตก อาถรรพ์คุณไสย อวิชชาไสยดำ ลุงวงเป็นผู้ให้ข้อมูลมาว่า บาตรพระแตกเป็นไสยดำอีกประเภทหนึ่งที่มีความอันตราย ถ้าหมอไสยดำไม่เก่งจริง และไม่มีฝีมือทางไสยศาสตร์เวทมนต์อาคม รับรองว่าแก้และถอนไม่ได้เป็นอันขาด ยกเว้นผู้รู้และผู้เรืองอาคมเท่านั้น ที่จะแก้ล้างอาถรรพ์ของบาตรพระแตกนี้ได้ พร้อมกับเผยว่ามีหลานชายของแกอยู่คนหนึ่ง ไปแต่งงานกับหญิงต่างหมู่บ้าน ซึ่งก่อนจะได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมีย หลานชายต้องผ่านด่านอรหันต์มา เลือดตาแทบกระเด็น เนื่องจากมีคู่แข่งหลายคน แต่ละคนล้วนแต่มีดีกันทั้งนั้น อาทิ เป็นลูกชายของกำนันผู้มีอิทธิพล เป็นลูกของผู้กว้างขวาง เป็นลูกของข้าราชการและอื่นๆ แต่สำหรับญาติของตนนั้น เป็นแค่ลูกชาวนา แล้วยังเป็นคนต่างถิ่นอีกด้วย แกยังเคยห้ามหลานชายมิให้ไปแย่งผู้หญิงคนเดียวกันกับคนอื่น พอมีปัญหากลัวว่าจะสู้คนพวกนั้นไม่ได้ แต่ก็ให้กำลังใจหลานชายให้ประสบความสำเร็จและสมหวัง และนึกไม่ถึงเลยว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเล่นของไสยดำ ซึ่งเป็นอีกวิธีที่สกปรกน่าเป็นห่วงและอันตราย ไม่เหมือนวิธีลอบยิง ซึ่งหากดวงเราไม่ถึงคาดก็ไม่ต้องกลัว ปรากฏว่าหลานชายของแกได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ หลังจากชิงดีชิงเด่นกับหนุ่มๆหลายคนในหมู่บ้านและคนต่างถิ่น นึกว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยดี แต่ก็ผิดคาด ปรากฏว่าหลานชายของแกนั้น เจอของดีถูกจองเวรตามกัดไม่ปล่อย เพียงแต่ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นหมาลอบกัดลับหลัง จนเรื่องเดือดร้อนมาถึงแกที่ต้องไปช่วย ทั้งที่เคยเตือนและบอกหลานชายให้ระวังตัวเสมอ แต่หลานชายไม่เคยเชื่อที่แกแนะนำ เรื่องมันถึงได้วุ่นวายไม่จบ ถ้าไม่เห็นแก่ญาติผู้ใหญ่ แกจะไม่ไปช่วยหลานชายคนนี้เลย หมั่นไส้ที่มันไม่ฟัง แต่ก็ต้องยอมรับในฝีมือของหลานชาย ที่สามารถคว้าผู้หญิงคนนั้นมาเป็นเมียได้ แกเท้าความหลังให้ฟังว่า หลังจากแต่งงานได้6 เดือน ยังอยู่ระหว่างข้าวใหม่ปลามัน ตามประสาหนุ่มสาว พอย่างเข้าเดือนที่7 หลานชายคนนี้มีความผิดปกติเกิดขึ้น เป็นคนละคน จากเป็นคนดีๆ กลายเป็นคนเสียสติ ทะเลาะกับคนในบ้านทั้งหมด ไม่เว้นแต่เมียตัวเอง จนบ้านร้อนระอุไปด้วยไฟแห่งความเดือดร้อน สาเหตุเพราะมีคนเอาบาตรพระแตก มาแอบฝังไว้ในดินใต้ถุนบ้านนั่นเอง เจตนาเพื่อต้องการให้เกิดความแตกแยกในครอบครัวของญาติคนนี้ ทุกครั้งที่หลานชายทะเลาะกับเมียหรือคนในบ้าน จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาทันที ทำให้คนในบ้านของเมียหวาดกลัว ช่วยกันจับเอาเชือกมัดล่ามเอาไว้ไม่ให้ไปอาละวาด กลายเป็นนักโทษโดยไม่รู้ตัว เพราะโดนของถูกกระทำด้วยคุณไสยดำ จากศัตรูที่ต้องการทำลายให้หลานชายของแกมีอันเป็นไป แล้วจะได้สวมรอยมาครองรักกับเมียของหลานชาย ซึ่งพฤติกรรมสกปรกเช่นนี้ แกเองก็ยอมไม่ได้ เมื่อแกรู้ว่าหลานชายมีอาการคลุ้มคลั่งก็อยากจะไปดูด้วยตาตัวเองจึงได้เดินทางไปบ้านเมียของหลานชายพร้อมกับพ่อของมันและมีญาติติดตามไปด้วย 3-4 คน การเดินทางไปยังบ้านของเมียของหลานชายนั้นใช้เวลา1วันเต็มๆกว่าจะถึงกับพบค่ำพอดีซึ่งระยะทางไกลมากและถนนหนทางก็คดเคี้ยวไปตามคันนาและถนนบ้างสลับกันไป สมัยนั้นถนนหนทางเป็นทางเกวียนที่ใช้สัญจรไปมาหาสู่กันของชาวบ้านหรือใช้คันนาเดินทางลำบากมากไม่เหมือนกับสมัยนี้ถนนไปมาหาสู่กันสะดวกรวดเร็วมียานพาหนะเดินทาง เมื่อไปถึงบ้านเมียของหลานชายตอนพบค่ำและเห็นหลานชายถูกพันธนาการผูกล่ามด้วยเชือกน่าสงสารเวทนาคนเป็นพ่ออดที่จะสงสารลูกไม่ได้โผล่เข้าไปสวมกอดลูกชายด้วยความผูกพันทางสายเลือดระหว่างพ่อกับลูกน่าแปลกที่ลูกชายไม่ขัดขืนและทำร้ายพ่อของมันเหมือนมีสติปากก็ร้องบอกให้พ่อแก้เชือกที่ผูกล่ามเอาไว้ให้หน่อย แต่ถูกพ่อตาแม่ยายเมียและญาติญาติห้ามไม่ให้แก้เชือกที่ล่ามไว้อ้างเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในบ้านแกกับพ่อของมันได้แต่เงียบไม่กล้าทัดทานเพราะเป็นความต้องการของอีกฝ่ายแกเห็นอาการของหลานชายแล้วไม่ธรรมดาต้องโดนถูกกระทำด้วยไสยดำจึงกระซิบบอกพ่อของหลานชายว่า อาการที่ดูมาคงจะโดนของไสยดำแน่ๆข้าขออาสารักษาหลานคนนี้เอง พ่อของมันพยักหน้าเห็นดีเห็นงามตามที่แกบอก ตกลงที่จะรักษาและถอนไสยดำออกจากตัวส่วนคนอื่นจะเชื่อเรื่องนี้หรือไม่แกก็ยังไม่พูดได้แต่เพียงคุยกันสองคนเท่านั้น ฝ่ายเมียของหลานชายได้หาข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงแกก็ยังไม่วางใจได้แอบหยิบเครื่องรางงาช้างที่ติดตัวมาจุ่มลงในอาหารทั้งหมดเพื่อป้องกันการแอบใส่ยาสั่งของผู้ที่ไม่หวังดี โดยไม่มีใครในวงอาหารเห็นการกระทำของแกในครั้งนี้จากนั้นก็กินอาหารไปคุยกันไปตามประสาคนเป็นดองกัน แล้วอยู่ๆเพื่อนบ้านวัยกลางคนและเด็กรุ่นเดียวกับหลานชายแกได้นำเอาอาหารหลายอย่างมาสมทบคงจะรู้ว่ามีคนต่างถิ่นมาเยี่ยมและถือวิสาสะนั่งร่วมวงกินอาหารด้วยกันพร้อมกับคะยั้นคะยอให้แกกับคนอื่นๆกินอาหารที่พวกเขานำมาเลี้ยงอ้างว่าเป็นอาหารพิเศษที่ทำมาเลี้ยงคนต่างถิ่นอย่างแกกับพรรคพวก คำพูดของชายวัยกลางคนทำให้แกเกิดความสงสัยในอาหารดังกล่าวกลัวจะแอบใส่ยาสั่งผสมให้กิน แต่เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจของพวกเขาที่อุตส่าห์นำอาหารมาเลี้ยงแกจึงสะกิดไม่ให้พ่อของหลานชายกินอาหารดังกล่าวไปจนกว่าแกจะพิสูจน์ได้ว่าไม่มียาสั่งในอาหารเด็ดขาด แกจึงได้ตักอาหารดังกล่าวใส่ถ้วยรวมกันแล้วแอบเอางาช้างจุ่มลงไปในอาหารปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกติจึงกินอาหารในถ้วยนั้น พ่อของหลานชายกับคนอื่นจึงกินอาหารตามแก ซึ่งตลอดทั้งคืน แกจะได้ยินเสียงร้องครวญครางของหลานชาย ดังแว่วมาจนสว่าง แทบไม่ได้นอนทั้งคืน เพื่อคอยเฝ้าระวังกลัวอันตรายจะเกิดขึ้นกับหลานชาย แต่ในที่สุดก็ผ่านมันมาด้วยดี หลังจากที่กินอาหารเช้าแล้ว แกได้ขอตัวเข้าไปในห้องพระปลุกเสกน้ำมนต์ด้วยตัวเองนานเป็นชั่วโมง จึงได้ถือขันน้ำมนต์ออกมา แล้วเดินพรมน้ำมนต์ไปทั่วบ้าน พร้อมเดินทุกตารางนิ้วไม่ให้ลอดสายตา โดยมีพ่อของหลานชายคอยเดินตามหลัง เพราะน้ำมนต์ปลุกเสกของแกนั้น จะทำลายอาถรรพ์ของบาตรพระแตกให้สิ้นความขลังลงได้ แกเชื่อในพุทธคุณของอาคมที่ปลุกเสกในน้ำมนต์ว่าจะสามารถล้างอาเพศอาถรรพ์ของบาตรพระแตก ถ้าคนที่เอาบาตรพระมาแอบฝัง อาคมไม่แก่กล้าพอ แกอยู่บ้านเมียของหลานชายหลายวัน เพื่อดูอาการของหลานชาย ว่าจะดีขึ้นมากน้อยเพียงใด สถานการณ์เช่นนี้ ไว้วางใจยังไม่ได้ จนกว่าจะเห็นได้แน่ชัดว่าปลอดภัย นั่นแหละถึงจะกลับบ้านได้ หลังจากที่เอาน้ำมนต์ไปพรมทั่วบ้าน อะไรก็ดีขึ้น รวมถึงอาการของหลานชายด้วย เพราะน้ำมนต์ไปทำลายอาเพศของบาตรพระแตก แกจึงแก้เชือกที่ล่ามหลานชายออกให้เป็นอิสระ แต่เมียและพ่อตาแม่ยายกับญาติพี่น้องของเมียยังหวาดระแวง จนแกต้องอธิบายว่า มีคนเอาของต่ำที่มีอาถรรพ์มาฝังไว้ในบ้าน จึงทำให้จิตใจคนในบ้านร้อนรุ่ม เห็นหน้ากันเป็นยักษ์เป็นมาร คอยแต่ทะเลาะกัน จนบ้านเกือบจะแตกสาแหรกขาดสะบั้น ผัวกับเมียต้องเลิกแยกทางกัน เพราะแรงอาถรรพ์ของบาตรพระแตก แม้ว่าบาตรพระแตกจะยังฝังอยู่ในบริเวณบ้าน และแกไม่รู้ว่าบาตรพระแตกถูกฝังไว้ที่ไหนก็ตาม แต่ก็ทำให้ทุกคนโล่งใจเมื่อได้ฟังแกเล่า แกยังได้ทำพิธีแก้และกันคุณไสยดำให้กับหลานชายและคนในบ้าน ไม่ให้โดนอาถรรพ์อาเพศอีก โดยการเอาตัวต่อที่แกทำขึ้นมาเอง ผ่านการปลุกเสกอาคมมาแล้วจำนวน 9 ตัว ไปฝังทั่วทุกทิศ โดยบริกรรมอาคมกำกับกับตัวต่อไว้ เมื่อมีสิ่งใดที่เป็นไสยดำ แปลกปลอมเข้ามา ก็จะกำจัดไป และไม่น่าเชื่อ หลังจากที่แกถอนไสยดำบาดพระแตก และฝังตัวต่อขี้ผึ้งแล้ว คนในบ้านหลังนี้ก็ใจเย็น สุขุม เยือกเย็น และยิ้มแย้มแจ่มใสกลับมาเหมือนเดิม เป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันว่า อาถรรพ์ของบาดพระแตก ได้ถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิงเรียบร้อยแล้ว แกที่อยู่บ้านเมียของหลานชายนานหลายอาทิตย์ จึงได้เดินทางกลับ ทั้งที่คิดว่าจะอยู่ไม่นาน แต่เมื่อมาเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน ซึ่งมีอาถรรพ์รุนแรง ถึงกับสามารถทำให้คนทั้งบ้านแตกแยกกันได้ จึงจำเป็นต้องล้างอาเพศให้หมด เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจของแก และวิธีแก้และการอาถรรพ์ของคุณไสยไสยดำอย่างง่ายๆ ซึ่งเป็นพิธีกรรมของเขมรที่ใช้กันมานาน แต่บรรพกาลและหาได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยเรื่องอาคม โดยให้หาสุนัขดำทั้งตัว ไม่มีสีอื่นปนแต่อย่างใด นำมาอาบน้ำให้และนำน้ำแรกเท่านั้นกลิ่นของสุนัขอาจจะเหม็นสาบรุนแรงมากก็ต้องทน จากนั้นให้นำมาผสมกับน้ำเปล่าอาบให้ครบ3วัน ตอนเช้าหรือตอนเย็นวันละ1ครั้ง เชื่อว่าล้างอาถรรพ์ได้ชะงักเป็นเลิศ ท่านใดรู้ตัวว่าโดนไสยดำจะเป็นอะไรก็ตาม ให้นำวิธีนี้ไปลองใช้ดู รับรองว่าจะสามารถล้างอาเพศอาถรรพ์ได้ เมื่อนั้นท่านก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น และดีขึ้นทุกๆด้าน